นี้นะคะดิฉันไกด์นันทวันนะคะ จะนำพานักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่ 4 ของจังหวัดอุดรธานีนะคะสำหรับประวัติความเป็นมานะคะ ยังไม่สามารถหาหลักฐานในระยะก่อตั้งเริ่มแรก ที่เป็นข้อมูลสรุปชัดเจนได้นะคะ เพียงแต่อาศัยการบอกเล่า ของพ่อค้าชาวจีนรุ่นเก่าที่สืบมาว่านะคะ เมื่อประมาณพุทธศักราช 2488 กลุ่มพ่อค้าชาวจีนนะคะ ได้อัญเชิญผงธูปที่เรียกว่า หรือที่เรียกว่าผงมงคลนะคะ แห่งองค์เทพเจ้าปู่ กลุ่มพ่อค้าชาวจีนได้อัญเชิญมาจากทางทิศตะวันตกของอุดรธานีนะคะ จึงได้เชิญมาประทับไว้ที่ใต้ร่มไม้เล็กๆ ไม้ต้นใต้ต้นร่มไม้ใหญ่ค่ะ แห่งนี้นะคะ ต่อมาหลังจากที่ได้มีการบูรณะสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ พ่อค้าชาวจีนที่ศรัทธารูปปั้นองค์เทพเจ้าปู่ก็ประทาน ได้ถวายรูปปั้นองค์เทพเจ้าปู่ย่านะคะ ถือได้ว่าศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าแห่งเดียวที่มีทั้งเจ้าปู่และเจ้าย่าสถิตอยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ พื้นที่ ในบริเวณศาลเจ้าปู่ย่านะคะ ก็ได้รับการบูรณะปรับปรุงจากคณะกรรมการจากรุ่นทุกสู่รุ่นต่อมาเรื่อยๆนะคะทำให้ศาลเจ้าปู่ย่ามีทัศ นียภาพที่สวยงามนะคะ บอกเลยเหรอ สำหรับสถานที่แห่งแรกนะคะ สำหรับสถานที่แห่งแรกคือศาลเทพ พยัคฆ์ฟ้าดินนะคะ เป็นสถานที่ทำการสักการะเทพเจ้าที่ก่อกำเนิดโดยโลกมนุษย์จนบรรพบุรุษและผู้มีพระคุณต่อชาวเมือง ไปเอานี่เลยแล้วก็เดินไปที่สองเลย ไปไหว้ เชิญท่านสักการะบูชาก่อนนะคะ โอ้เทพยักษ์ฟ้าดิน ค่ะสำหรับต่อไปเราจะไปสถานที่ที่สองกันเลยนะคะ เดี๋ยว ต้องกันย่ายอะไรนี้สถานที่ที่สองตัวไหม อันนี้ ไม่น่าคือรถไฟเดินมา รถไฟวิ่งมา เจอแล้วนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่ ถ่ายไว้มันอยู่ในกล่องเนี่ย นี่ทำงาน ค่ะสำหรับสถานที่ สำหรับ สำหรับสถานที่ที่2นะคะ คือเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปปั้นองค์เทพเจ้าปู่ย่าค่ะ เชิญทุกท่านสักการะบูชา
ลืมแม่ได้ที่ไหน
ต่อไปนะคะเชิญทุกท่านมาชมสถานที่ที่3ได้เลยค่ะ เชิญเลยนะคะ หนูมาทุกคน
ไม่เป็นไร
มาเนี่ย
น้ำ น้ำ
สำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ สำหรับจุดที่3นะคะ คือศาลเจ้าพ่อหนองบัวนะคะ เป็นที่สักการะบูชาบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณบริเวณหนองบัวตั้งแต่สมัยอดีตการที่ผ่านมาค่ะ ต่อมาเป็นจุดที่4นะคะ เป็นศาลเจ้าที่ ตีจู้เอี๊ยะนะคะ เป็นที่สักการะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าค่ะ เชิญทุกท่านสักการะบูชาค่ะ ต่อไปเป็นสถานไปจุดที่5ค่ะ เดี๋ยวข้างหลังว่าอะไรเดี๋ยว ข้างหลังว่า ไม่รู้ ตีน้ำมาแล้ว
ไปจุดที่หาเลย ไปจุดที่หา
สำหรับจุดที่5นะคะ คือพระสงฆ์กัจฉะกัจจาย เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ขุดพบใต้ต้นไทรในบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าเมื่อพุทธศักราช 2530 ค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะคือทางง่วนสวย เป็นองค์เทพที่เชี่ยวชาญในการปราชญ์เป็นอย่างยิ่ง เป็นที่นิยมสักการะของนักเรียนนักศึกษาในการจะไปสมัครสอบครั้งที่สำคัญแต่ละครั้ง
ขอให้เรียนภาษาอังกฤษเก่งๆเขียนได้พูดได้นะคะ
คราวหน้าเข้ามหาลัย